โซระ เมื่อกี้ฉันฝันถึงคนที่ฉันรักที่สุดด้วยล่ะ คุณยูกิโตะน่ะ ในที่สุดเขาก็กลับมาหาฉันจริงๆด้วยสินะ มาเพื่อมอบสิ่งสำคัญบางอย่างให้กับฉัน เพราะฉะนั้น ฉันจะมัวท้อแท้กับเรื่องแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ถึงอยู่คนเดียวฉันก็สู้ได้
消える飛行機雲、僕たちは見送った。眩しくて逃げた、悔しくて指を離す。届かない場所がまだ遠くにある。願いだけ秘めて見つめてる。子供たちは夏の線路歩く両手には飛び立つ希望。消える飛行機雲追いかけて追いかけて、この丘を越えたあの日から変わらず、いつまでもまっすぐに僕たちはあるように、綿摘みのような強さを守れるよきっと。
วันนี้ฉันจะลองออกไปข้างนอก ถึงจะเดินค่อนข้างลำบากก็เถอะ แต่ฉันจะพยายาม พักหน่อยดีกว่า สุดท้ายก็ต้องนี่แหละนะ น้ำผลไม้ประหลาด อืม อะ
คนคนนั้นนี่ คนที่อยู่กับพวกเรามาตลอดจนถึงเมื่อเร็วๆนี้ ใครกันนะ มารู้สึกคุ้นๆเหมือนเราเคยรู้จักกับเขามาก่อนอย่างนั้นแหละ
ตอนทะเล
เจ้าคนขออาศัยนั่นไปซะแล้วเหรอ เอาเถอะ ถ้าหมอนั่นไม่มีที่ไปจริงๆ เดี๋ยวก็คงจะกลับมาที่นี่เองนั่นแหละนะ แม่เองก็แทบแย่เหมือนกันนะ กว่าจะขอให้มิสุสุอยู่ที่บ้านคามิโอะอย่างถาวรได้น่ะ
เอ๊ะ
ก็ลูกน่ะไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของแม่นี่ สักวันหนึ่งบ้านทาจิบานะก็คงจะมาพาลูกกลับไป แม่ถึงไม่กล้าที่จะสนิทสนมด้วยทั้งที่เราอยู่บ้านเดียวกัน เพราะถ้าเกิดเผลอรักลูกเหมือนลูกขึ้นมาจริงๆแล้วก็ เวลาจากกันมันคงเศร้ามาก แม่ถึงทำตัวเฉยชาเพื่อให้ลูกพร้อมไปจากแม่ได้ทุกเมื่อ แต่มันก็ไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าแม่รักลูกจริงๆน่ะ แม่ทนหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ถึงได้ตัดสินใจไปขอลูกมาเป็นลูกจริงๆของแม่ไงล่ะจ๊ะ ต้องก้มหัวขอร้องอยู่หน้าบ้านทาจิบานะตั้งนาน กว่าทางโน้นเขาจะยอมใจอ่อนน่ะ
ไม่ ไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลย
เอ๊ะ
หนูตั้งใจเอาไว้ว่าจะสู้ด้วยตัวเอง และไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนอีก
มิสุสุ มิสุสุ เป็นอะไรไปนะลูก มิสุสุ โอ้ยนี่ลูกอาการหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นึกว่าแค่เป็นหวัดฤดูร้อนเฉยๆซะอีกนะ ขยับขาไม่ได้เลยเหรอจ๊ะ ไปหาหมอเถอะนะ ลูกจะได้หายป่วยไงล่ะ นั่นไง คุณหมอผู้หญิงที่คลินิกนั่นยังไงล่ะจ๊ะ เขาต้องช่วยลูกได้แน่ๆเลยนะ
หมอน่ะรักษาไม่หายหรอกค่ะ
เอ๊ะ
หนูได้รู้สาเหตุของอาการป่วยนี้พร้อมกับคุณยูคิโตะแล้วล่ะ ตัวหนูอีกคนที่อยู่บนท้องฟ้ากำลังแบกรับอะไรบางอย่างอยู่เพียงลำพัง ที่ร่างกายของหนูขยับไม่ได้ก็เพราะเหตุนั้นล่ะ
เอาแต่พูดเรื่องเพ้อฝันอยู่เรื่อยเลยนะเราเนี่ย
นี่คุณแม่คะ พวกเราสองคนต่างคนต่างอยู่เหมือนอย่างที่ผ่านมาเถอะ
เอ๊ะ
ต่างคนต่างอยู่เหมือนเดิมเถอะนะ หนูจะพยายามด้วยตัวเองคนเดียว
ทำไมถึงได้พูดอะไรแบบนั้นล่ะ ลูกโกรธแม่ที่ทอดทิ้งลูกมาตลอดอย่างนั้นเหรอ เข้าใจแล้ว ถ้าลูกไม่อยากจะไปหาหมอแม่ก็จะไม่บังคับแล้วล่ะแม่นี่แหละจะคอยดูแลลูกเองนะ เพราะอย่างนั้นอย่าสู้ด้วยตัวคนเดียวเลยนะลูก เราสองคนมาพยายามด้วยกันเถอะนะจ๊ะ นะมิสุสุนะ เป็นไงอร่อยใช่ไหมล่ะจ๊ะ เอองั้นเหรอ ขอโทษนะจ๊ะ คราวหน้าจะทำให้อร่อยกว่านี้อีกนะจ๊ะ
ไม่เอาหรอก คุณแม่ทำกับข้าวไม่เคยอร่อยเลยสักครั้ง
เออ เออถึงจะไม่อร่อยยังไง ลูกก็เติบโตขึ้นมาได้เพราะข้าวของแม่ไม่ใช่เหรอ ฮะ เออ ขอโทษนะจ๊ะมันไม่อะไรขนาดนั้นใช่เหรอลูก
ไม่ใช่หรอกค่ะ แต่ถ้าคุณแม่มาใกล้ชิดกับหนู คุณแม่ก็จะพลอยป่วยไปด้วย
หมายถึงเรื่องในฝันของมิสุสุนั่นเหรอจ๊ะ ฟังนะมิสุสุ แม่ไม่กลัวเรื่องป่วยอะไรนั่นเลยสักนิดเดียว ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาจริงๆ แม่จะดีใจมากกว่าเพราะนั่นน่ะเป็นหลักฐานว่าแม่กับมิสุสุรักกันมากแค่ไหนไงล่ะจ๊ะ อ่ะกินซะนะ
อร่อยจัง คุณแม่คะ
อะไรจ๊ะ จะตัดสั้นแค่ไหนดีเอ่ย
แล้วแต่คุณแม่ก็แล้วกันค่ะ
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวแม่จะตัดให้มิสุสุน่ารักที่สุดเลยละกันนะจ๊ะ
อืม คุณแม่ตีนกาเยอะขึ้นนะ
อยากโดนจับโกนหูหรือไงเนี่ยฮะ
<laughs> ล้อเล่นค่ะ คุณแม่ยังสาวออก เพราะเวลาไปงานประชุมผู้ปกครองคุณแม่ของเพื่อนๆมีแต่รุ่นคุณป้า หนูดีใจมากเลย
แต่ลูกก็เกือบร้องไห้เพราะตอบคำถามคุณครูผิดนี่
อืม ก็หนูอยากให้คุณแม่ภูมิใจนี่ ก็เลยยกมือขอตอบทั้งๆที่ตอบไม่ได้ ตอนนั้นเลยถูกคุณแม่เขกหัวต่อหน้าทุกคนเลย
เขกเพราะลูกพูดคำว่าก้อต่างหากล่ะมันเสียนิสัยรู้ไหม
หนูเติบโตขึ้นมาได้ขนาดนี้เพราะคุณแม่แท้ๆเลย
นั่นสินะ ลูกโตขึ้นเยอะเลยล่ะ แถมไม่ค่อยหลุดคำพูดติดปากนั่นออกมาอีกแล้วด้วย มิสุสุ มิสุสุ เอาเถอะ แบบนี้ก็ตัดง่ายดีเหมือนกัน ยุย กะ เอ้ย คงต้องตัดอีกข้างให้เท่ากันแล้วสิเนี่ย ว้ายตายละคราวนี้ตัดอีกข้างหนึ่งออกมาสั้นกว่าเดิมอีกอะ ถึงจะตัดได้เท่ากันทั้งสองข้างแล้วก็เธอเนอะ ดู
อ้า ตัดซะสั้นไปเยอะเลยนะคะ
เออขอโทษทีนะจ๊ะ
เหมือนกับได้กลับไปเป็นเด็กเล็กๆอีกครั้งเลย เป็นลูกของคุณแม่
จริงด้วยนะ เรามาเริ่มกันใหม่อีกครั้งนะ เริ่มต้นใหม่ด้วยกันสองคนนะลูก
อืม เริ่มต้นใหม่ตรงนี้เลยนะคะ วิ
วี <laughs>
นี่ ใกล้ถึงเทศกาลฤดูร้อนแล้วสินะ
อ่าจริงด้วยสินะลืมไปซะสนิทเลยล่ะ
หนูอยากไปเที่ยวงานกับคุณแม่จัง
ได้อยู่แล้วล่ะจ้ะแม่จะพาไปเองนะ
แล้วหนูก็อยากไปทะเลด้วยค่ะ เพราะยังไม่เคยได้ไปกับคุณแม่สักที
รู้สึกว่าจะอยากไปหลายที่จังเลยนะมิสุสุจังเนี่ย
อืม หนูอยากทำเรื่องสนุกสนุกหลายอย่างร่วมกับคุณแม่น่ะ
อ่าเอาไว้ไปทำด้วยกันนะ ลูกเขียนเรื่องสนุกสนุกเอาไว้ในไดอารี่ตั้งเยอะแยะเลยนี่
เออนี่ คุณแม่คะ
อืม
หนูจะจดจำเอาไว้ รอยยิ้มของคุณแม่ จะไม่ลืม รอยยิ้มของคุณแม่ อย่างเด็ดขาด
พูดอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะหมายความว่ายังไงนะมิสุสุ เออ คือ อืม อืมอืม มิสุสุตื่นแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยเป็นอะไรไปล่ะยังง่วงอยู่อีกหรือไง
ใครอ่ะ
หืม
คุณนะเป็นใคร
ฮะ ลืมไปหมดแล้วเหรอนายบอกว่าจะสู้ไปพร้อมกับแม่ไงล่ะ
แม่เหรอ
ใช่แล้วแม่เอง
แม่ไปอยู่ในที่ไกลๆแล้วอ่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องไปนึกถึงมันหรอกนะก็นาน่ะเป็นแม่แทนแม่ของหนูแล้วไง
อ๋อ อืม
ไม่เป็นไรนะ ฉันจะทำให้เหมือนเดิมเอง ฉันยินดีเป็นน้าฮารุโกะไปจนกว่าจะถึงวันที่หนูยอมรับฉันเป็นแม่ มิสุสุน้าไปขอยืมไอ้นี่มาแล้วล่ะนี่ไงเท่านี้ก็ไปข้างนอกได้แล้วนะ
เจ็บขาเดินไม่ไหว
ก็ก็ถึงได้เอารถเข็นมาให้นี่ไงเล่ามาสิเดี๋ยวน้าจะเข็นให้เองนะจ๊ะ
นั่งเล่นไพ่คนเดียวยังสนุกกว่าอีก
น่าไปเที่ยวด้วยกันเถอะนะออกไปสูดอากาศข้างนอกจะได้สดชื่นไงล่ะจ๊ะแถมได้ทำเรื่องสนุกสนุกเยอะแยะเลยด้วยนะ
อืม อ๋อ ลมกำลังพัด
กำลังพัดจริงๆด้วย
แสงแดดก็ส่องแสงแวบๆจักจั่นเอาแต่ร้องมิ่งมิ่ง
นั่นสินะ หนวกหูจริงๆเลยนะ
สบายจังเลย
งั้นเหรอจ๊ะดีแล้วล่ะนะ เออ
นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
เคสุเกะ
อะไรอ่ะ
อ้าว มิสุสุ นี่พ่อเองนะลูก
ฮะ
คุณเองก็รู้ได้ว่าเด็กคนนี้อยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆไม่ได้ ผมจะเอาแกมาฝากไว้กับคุณที่เมืองสงบๆแบบนี้ แต่ผมคิดผิดจริงๆ
นายยังไม่รู้หรอกเหรอตอนนี้แกเป็นลูกของฉันแล้วนะพ่อแม่ของนายเองก็รับทราบแล้วด้วย
แกเป็นลูกผมต่างหาก ลูกผมกับอิคุโกะ
เวลาไม่ต้องการก็เอามาฝากพอคิดถึงก็จะมาเอากลับคืนไปนายเห็นบ้านคามิโอะเป็นอะไรกันฮะ
แต่ผมไม่มีทางทอดทิ้งลูกที่กำลังป่วยไว้กับคุณได้หรอก
ไม่ต้องมาทำเป็นผู้สุภาพหรอกได้ยินทีไรฉันรู้สึกคลื่นไส้ทุกทีเลย
คุณนะน่ากลัวจัง
เออเออขอโทษนะจ๊ะที่น้าเสียงดังน่ะ
เฮ้ยคุณน้าเหรอ
ไม่ ไม่ใช่นะที่ผ่านมาแกก็เรียกฉันว่าคุณแม่มาตลอดนั่นแหละนะ
เอาละไปกับเธอมิสุสุ อ้าวบอกขอบคุณคุณน้าเขาสิลูก เอาสิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่านะ ไม่นะ นายอย่าเอามิสุสุไปนะ ที่มิสุสุต้องอยู่คนเดียวมาตลอดมันเป็นเพราะใครกันล่ะ เพราะพวกเราไม่ใช่หรือไง เพราะงั้นฉันจึงอยากจะอยู่กับแกเพื่อเป็นการชดเชยแล้วนายยังคิดจะโยนปัญหาระหว่างพวกเราไปไว้ที่เด็กคนนี้อีกอย่างนั้นเหรอ
ฮารุโกะ
ฉันน่ะเหมือนคนหัวทึบ คำพูดสวยหรูอะไรนั่นน่ะฉันพูดไม่เป็นหรอกแต่ที่พูดได้ก็คือ ฉันอยากจะอยู่กับเด็กคนนี้มากกว่านายตั้งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่าขอยืนยันได้เลย
งั้นถามแกดีกว่า มิสุสุ ลูกจะอยู่กับน้าฮารุโกะต่อไปหรือเปล่า
คุณน้าเหรอ
ใช่ลูกอยากอยู่กับน้าเขาแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า
อืม
เคสุเกะเดี๋ยวก่อนสิเคสุเกะสามวันขอแค่สามวันนะ ถ้าเกิดตอนนั้นแกบอกว่าไม่อยากอยู่กับฉันอีกต่อไปแล้วฉันจะไม่ว่าอะไรเลยจริงๆนะ ถึงจะเอาตัวมิสุสุกลับไปฉันก็ไม่ห้ามแล้ว ขอร้องแล้วนะเคสุเกะ สามวัน เวลาแค่นั้นจะทำให้เรากลับมาเป็นแม่ลูกกันได้ยังไงอะ มิสุสุจังเนี่ยชอบไดโนเสาร์ซะจริงๆเลยนะ
ตัวนี้ชื่อเมอาซาระมีความหมายว่าคุณแม่ที่ใจดี
โอ้โหเหมือนน้าเลยนะเนี่ย
ตัวนี้ชื่อเวโลซีแรปเตอร์มีความหมายว่าหัวขโมยจอมฉก
<laughs> เหมือนเคสุเกะไม่มีผิดเลยนะ แต่ใครกันแน่นะที่เป็นหัวขโมยเนี่ย
ร้อนจัง
นั่นสินะ แต่ว่าอดทนอีกหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวพอไปถึงทะเลก็เย็นขึ้นแล้วล่ะ จากนั้นก็กินข้าวกล่องกัน ข้าวกล่องที่น้าทำมาเองไงล่ะ
หนูอยากกลับแล้ว
อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ น้าอุตส่าห์ทำข้าวกล่องมาแล้วนะ
จะกลับ
อ่า ไข่หวานก็มีด้วยนะรู้ไหมน้าทำให้ตามที่มิสุสุจังของไง เราไปเที่ยวด้วยกันเถอะนะจ๊ะ
ไม่เอา
อยากจะกลับจริงๆอะเหรอ
จะกลับ
อืมแล้วข้าวกล่องที่น้าทำมาจะทำยังไงล่ะ
ไม่รู้
งั้นเหรอ งั้นก็ตามใจแล้วกันนะ ถ้าอยากเล่นคนเดียวถึงขนาดนั้นแล้วก็ ก็เชิญกลับไปได้เลย เด็กบ้า
ร้อนจัง เวียนหัวไปหมดเลย เอ๊ะ อะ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 
กลับกันเถอะนะ กลับบ้านกันเถอะนะมิสุสุ ที่จริงก็รู้ตัวมาตั้งนานแล้วแท้ๆว่าเรามันไม่ได้เหมาะที่จะเป็นแม่คนเลย ถ้าเป็นอย่างนั้น สิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดก็ มิสุสุเป็นอะไรไปน่ะฮะ
เอาออกไป
เอ๊ะ
จักรจันเอาออกไป
ดีละคอยดูนะคุณน้านักคว้าจักรจันทร์จะลุยแล้วนะ
คุณนานักคว้าจักรจัน
ใช่แล้วน้าจะคอยช่วยเหลือคนที่กลัวมันอย่างหนูไงล่ะ
อ้าว
อืมอืม
อ้า
อืมอยู่ได้เหรอมาเฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยนี่แน่ ท่านี้ก็คงจะเล่นได้โดยไม่ต้องกลัวแล้วนะจ๊ะ
อ้าว
งั้นเหรอถ้างั้นน้าไปก่อนนะ ให้น้า อยู่ที่นี่ด้วยได้อย่างนั้นเหรอ
อ้าว
ฉันจะ ไม่เรียกร้องอะไรแล้ว แค่ได้อยู่กับหนูไปวันๆแบบนี้ก็พอใจแล้วล่ะ ตัวฉันต้องการเพียงเท่านั้นแหละนะ วันนี้เป็นวันที่ตกลงไว้กับเคสุเกะ แต่บ้านั่นคงต้องมาถามหนูอีกครั้งแน่ๆ แล้วหนูก็คงจะตอบว่าอยากไปอยู่กับเคสุเกะแน่ๆเลย หนูไม่อยากอยู่กับน้าแล้ว คงจะตอบอย่างนั้นสินะ ถึงแม้ปิดเทอมหน้าร้อนจะยังคงดำเนินต่อไป แต่หน้าร้อนของเราสองคนคงจบลงวันนี้แล้วล่ะนะ
แน่ใจเหรอ
เออแน่ใจสิ
งั้นเหรอ
นี่เคสุเกะ ฉันมีที่ที่อยากจะไปกับแกเป็นครั้งสุดท้ายน่ะ รอเดี๋ยวได้ไหม มิสุสุ ทะเลไง นี่แหละทะเล สวยจังเลยนะ แต่มันไกลจริงๆ ใช้เวลาไปตั้งกี่ปีก็ไม่รู้ กว่าพวกเราจะมาถึงที่นี่กันได้น่ะ ทั้งที่ก็รู้ว่าถ้ามาแล้วจะได้เห็นทิวทัศน์สวยๆอย่างนี้ แล้วหมอทำอะไรอยู่ตั้งนานนะ เราสองคนนะ
ต้องไปแล้วล่ะ
หนักหน่อยนะ เพราะแกโตกว่าสมัยที่นายเคยอุ้มมาส่งฉันเยอะเลยล่ะ
แกเติบโตขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ก็เพราะคุณแท้ๆขอบคุณมากนะ
จริงสิ เอานี่ไปด้วยก็แล้วกัน ตุ๊กตาตัวโปรดของแกน่ะ ถ้าได้กอดเจ้าเนี่ยแกคงจะนอนหลับได้อย่างสบายใจ ถ้าแกยังงอแงอยู่อีกแล้วก็ เอานี่ให้ดื่มนะ น้ำผลไม้ของโปรดของแก
เข้าใจแล้ว ไปก่อนนะ
แล้วแกจะไม่ตามเข้าไปหรือไง องค์หญิงเขาจะไปแล้วนะ ฮะ เฮ้ยแต่บ้า ทำอะไรของเขาน่ะ มิสุ
แม่จ๋า
มิสุ
แม่จ๋า
มิสุ
แม่จ๋า
ใช่แล้ว แม ของลูกอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะ
แม่จ๋า
หลังจากนั้น ทั้งสองคนก็ยืนคุยกันอยู่นานท่ามกลางแสงอาทิตย์อัสดง
ผมจะพาหมอที่เชื่อถือได้มา ให้เขาลองตรวจดูเถอะนะ
ในที่สุดเราก็รู้แล้ว คนคนนี้ที่อยู่เคียงข้างมิสุสุตลอดเวลา ก็คือแม่ของมิสุสุนี่เอง
白く途切れた夢の切れ端を捕まえて、少年は走る。手を離したらどこまでも遠く風の音に消えてゆく。いつか見えた優しさはもうない。一人踏み出す足だけ見てる。朝には消えたあの歌声をいつまでも聞いてた。僕らが残したあの足跡をいつまでも追ってた。
หนูมีปีกด้วยล่ะ หนูได้บินไปบนท้องฟ้าด้วยปีกสีขาวบริสุทธิ์
เหรอจ๊ะ ลูกฝันดีนี่นา
ไม่ค่ะ เป็นความฝันที่เศร้าต่างหาก เป็นความฝันที่เศร้าที่สุดในโลกเลย แต่ว่านะ ความฝันของหนูไม่ได้จบลงแล้วล่ะ จากนี้ไปหนูจะอยู่กับคุณแม่นะคะ จะอยู่กับคุณแม่ตลอดไป